รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ สิบสาม ปีขึ้นไป อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า สิบสาม ปี ควรได้รับคำแนะนำ
สวัสดีครับ เอฟ ซี ท่านผู้ชมที่ให้เกียรติติดตาม ช่องเฮาครับ วันนี้มาเบิ่งทีมงานบ่าวสาว สุ่มกีฬาครับ สุ่มนี่โอ้มื้อนี้หน้าตาครับ ไม่สุข ศูนย์กีฬาสุ่มอยู่กลางป่าครับมื้อนี้นี่ โอ้ หน้าตาพี่น้อง มาหลายครับ โอ้ หลายหลายหลาย ทีมงานมวยสุ่มเฮา สุ่มอยู่กลางป่าครับ โอ้ โอ้ หัวหน้าเพิ่นก็มา <laughs> โอ้มื้อนี้นักกีฬาหน้าตาครับพี่น้อง โอ้มีหลายรุ่นเด้อ โอ้ สุดยอด <laughs> กีฬา กีฬากลางป่าเฮา โอ้
จังหวะเลยครับ
เพียบเลยครับ ไม่สุ่มโอ้ หัวหน้า ที่วอลเลย์บอล
บอกไปจะกี้มาด่วนเด้อ นักกีฬาหิวล่ะ
ทีมวอลเลย์เฮา กีฬาหมู่บ้านพี่น้องเอ้ย ทุกปีครับ หมายวันปันมือว่าปีนี้เฮาต้องต้องได้หยังจักอย่างหนึงแหละครับ แต่รวมพลังคนหนุ่มมาสู่มา เป็นกีฬาห่างไกลยาเสพติดครับผม ของคนในชุมชน
ขามได้เอาขามเลย
โอ้
ออกออกออกก็ดอกอยู่
ออกออก ไปเลยตะก่อน
โอ้เนี่ยมันบ่ทัน
แต่เป็นกำลังสิตกดินครับ นักกีฬาฮักกระสอบแบบขมักกะเม็น
เอาเยี่ยมแล้ว
คนบ่าวสาวรุ่นใหม่ครับ ชุน ชุมชนหนุ่มสาว ทีมงานเฮาครับ เนี่ย ขมักเขม้นเตรียมกีฬาหมู่บ้านครับ <laughs> เอา สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้ซ้ำนี้ครับ คลิปหน้าจะเป็น อี พี ต่อไปครับ จังมาเบิ่งกันครับผลงานการซ้อมของหมู่เฮา สำหรับมื้อนี้สวัสดีครับ อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ผมด้วยเด้อครับเด้อเพื่อเป็นกำลังใจในการผลิตคลิปหน้าครับผมสวัสดี